ตอนที่118
ทางออกประมาณ 2,000 เมตร ยอดถ้ำประมาณ200 เมตรวิธีเดียวที่มีคือหนีออกจากทางยอดถ้ำแล้วปีนไปให้ถึงทางออก เขตจักรพรรดิเงินครามคือ120 เมตรขาดอีกเกือบ100 เมตรทำยังไงดี ปลุกนางไม่ได้ หากนางเสียสติแล้วโจมตีขึ้นมาก็ไม่มีโอกาสแล้ว ฮะ ทำไมถึง ดูดซับพลังวิญญาณจากน้ำบาดาลสินะ ไม่มีทางไปต่อ เราจะออกไปยังไงดี
เสี่ยวซานถึงแม้พ่อจะเรียกร้องมากเกินไปแต่พ่อเชื่อว่าเจ้าต้องรอดออกมาได้แน่
ท่านพ่อต้องรอข้าอยู่แน่ ลองดูแล้วกัน ระยะกรงเล็บเทวดาบินอยู่ที่30 เมตร บวกหญ้าเงินครามยังเหลือความสูงอีก70 กว่าเมตร โอกาสมีแค่ครั้งเดียว กระดูกวิญญาณขาแมงมุมต้องพึ่งเจ้าแล้วล่ะ แย่แล้วระยะไม่พอ มันมีน้ำหนักนางเพิ่มด้วยงั้นเหรอ หมดหนทางแล้วจริงๆเหรอ ไม่ เนตรปีศาจสีม่วง การฝึกฝน2 ปีนี้ ข้าไม่มีทางลืมไปตลอดชีวิต พินาศไปซะ เมืองแห่งการสังหาร หนาวมาก นี่คือเขตแดนที่รวมไอสังหารไว้งั้นเหรอ ทำไมถึงมีรอยแปลกๆ เขตแดนเทพสังหารงั้นเหรอ
รู้สึกได้หรือยัง พวกเรามีเขตแดนเทพสังหารเหมือนกัน
ไม่มีไอสังหาร
พวกเราต่างคนต่างวางชีวิตให้อีกฝ่าย ตอนนี้ถือว่าหายกันหรือยัง ข้าต้องขอบคุณเจ้ามากที่ไม่ทิ้งข้า ทำไมตัวเขามีแต่แผลเต็มไปหมด ส่วนข้า
ไม่เป็นไร ร่วมด้วยช่วยกัน เจ้ามีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีข้าไปก่อนละ
ดูเหมือนเขาทำเพื่อช่วยข้าเท่านั้นเอง ไม่มีแล้วล่ะ เจ้าไปเถอะ ถังอิน
เซียวซาน
ท่านพ่อรอข้าอยู่จริงๆด้วย ท่านพ่อ
2 ปีมานี้เจ้าทำได้ดีมาก ไปกันเถอะ ที่ผ่านมา ไม่ง่ายเลยใช่ไหม
ท่านพ่อ ท่านก็มีเขตแดนเทพสังหารด้วยใช่ไหม
เจ้ารู้วัตถุประสงค์เขตแดนเทพสังหารใช่ไหม
รัศมีเหรอ
ถูกต้อง มันคือรัศมีจำไว้ เขตแดนพรสวรรค์วิญญาณยุทธจะไม่ถูกควบคุมการใช้วิญญาณยุทธคู่ที่ห้ามใช้พร้อมกัน
ท่านรู้ได้ยังไงครับ
เพราะว่ามีคนเคยใช้พร้อมกันแล้วยังไงล่ะ
องค์สังฆราชปีปีตง ข้ายินดีร่วมเดินทางไปกับทูตแห่งนรก ใจเย็นหน่อยหากข้าเราไม่ผิดพวกเราจะได้ออกไปแล้วเจ้าต้องเอาเชือกอีกด้านมัดหางเอาไว้คนที่ร่วมมือผ่านทางสายนรกส่วนใหญ่มีแผนกันทั้งนั้นข้าชื่อหังอิน
ถังอิน ทำไมข้าต้องเกิดที่สำนักวิญญาณยุทธแล้วเจ้าเกิดที่สำนักเข้าเทียนด้วย ผู้อาวุโสอสูรผู้อาวุโสเบญจมาศ
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
หล่อจังเลย มาหล่อเหลา
มันสูงส่ง
แล้วก็ไม่อาจปกปิดท่าทางโอหังเย็นชาที่เขาแผ่ออกมาได้
อะไรเนี่ยลุง
เฮ้ย
สายตานั้น
ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจ
2 ปีที่ผ่านมาข้าชินแล้ว
ว้าว หล่อยันแผ่นหลังเลยหล่อยัน
หล่อทั้งคู่นั่นแหละ
อะไรอีกล่ะเนี่ย
ชมกันดังชา
รีบตามมาพี่รอข้าด้วย รอข้าด้วยตามมาสิ มาแล้ว รอด้วยตามมาหน่อยสิ
20 ปีแล้ว
ท่านพ่อ ตอนนี้ท่านเล่าเรื่องในอดีตให้ข้าฟังได้หรือยัง
เจ้ายังไม่บรรลุข้อเรียกร้องของข้า
ยังอีกเหรอแล้วเมื่อไหร่จะบรรลุตามเป้าหมายของท่านล่ะครับ
ตอนนี้กระแสลมปราณเจ้าอยู่ภายนอกยังต้องเรียนรู้วิธีปกปิดตัวเองจากโลกวิญญาจารย์อีก
แล้วเมื่อไหร่ข้าถึงจะ เย่เซียน ที่นี่นี่เอง
ถูกต้อง
ขอโทษเธอหยุดก่อน เย่เซียนไม่ต้อนรับคนแต่งกายไม่เรียบร้อย
อีกไป
ลมปราณเย็นเยือกน่ากลัวมาก
จะพูดถูก
บอกเย่หัวตอนพระจันทร์เสี้ยวเลือนรางสหายเก่าจะมาเยือน
สหายเก่ามาเยือนรอสักครู่ค่ะ
พ่อบ้านเอ้าเต๋อเขาต้องการพบนายหญิงค่ะ
เยี่ยเซียนรับแค่ลูกค้ามีเกียรติ เชิญพวกท่านออกไปเถอะ
พวกเจ้ามองคนแค่เปลือกนอก ใส่หัวไป
บังอาจ
ห้ามฆ่าคนห้ามทำลายที่นี่
ปรมาจารย์ระดับ40ขึ้นไป ไป
ไปแล้ว
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เสี่ยวซาน
แขนของพวกเขาหักละเอียดไม่มีชิ้นดีเจ้า
ข้าออมมือให้มากพอแล้ว
เย่เซียนไม่ใช่ที่ให้เจ้ามาทำตัวกลางได้ เป็นไปไม่ได้ เตือนครั้งสุดท้าย ไปจากเย่เซียนซะ เฮ้ย
เอาราชาอสูร
เข็มขนึงเปลี่ยนโลก ฮะ วิญญาณยุทธข้า ทำไมถึงขยับไม่ได้ เหมือนโดนกดไว้
ความสามารถในการควบคุม เจ้าทำได้แค่นี้เองเหรอ จักรพรรดิเงินครามใช้แค่ลมปราณก็ควบคุมวิญญาณยุทธสายพืชทุกชนิดแล้ว ฝึกให้เถาวัลย์ที่อ่อนนุ่มจนแข็งเป็นเหล็กกล้าแบบนี้ ไม่ธรรมดาเลย น่าเสียดาย เขตแดนเทพสังหาร
เจ้าจะเล่นลูกไม้อะไรเนี่ย
ไม่เข้าใจเลย ฉันก็ตั้งใจดู
เสี่ยวซานเสียการควบคุมไอสังหารแล้วเสี่ยวซานพอแล้วหยุดซะ
ทักษะวิญญาณที่หนึ่งพัฒนาการ
เสี่ยวซาน
ท่านพ่อ
ใช้ใจสัมผัส
นี่คือเขตแดน ใช้พลังเขตแดนหลอมรวมและกระจายด้วยเสียงดนตรีเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยม ถึงจะไม่รู้สึกบีบคั้นรุนแรงเหมือนเขตแดนเทพสังหารกลับใช้พลังที่อ่อนโยนและล้ำค่า ทำให้คนฟังคำสั่งไม่รู้ตัว ไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังวิญญาณของนางเลย หรือว่าเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์คนนั้นที่ซ่อนพลังได้สมบูรณ์
เกิดอะไรขึ้น?